สวัสดีครับผมผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะครับผมวันนี้ผมจะกลับระยองนะครับผมผมจะกลับระยองไปหาลูกรักทั้งสองนะฮะที่อยู่ระยองก็มีกระบะกับมีมิ้นนะฮะอีกคันหนึ่งจอดอยู่อู่นะอ่า <laughs> โอเคแล้วก็วันนี้ผมจะเอาคันไหนไปนะฮะระหว่างสองคันคันดำกับคันชมพูนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะเอาคันไหนไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนวาร์ปไประยองกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ ครับผมก็ได้มาถึงบ้านผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะอันนี้ก็ มาซอยทางเข้าบ้านแล้วแหละ นะครับ
รถจะติดไหม
ก็อะไรนะ
โอ้โอ้ โอ้โหรถ <laughs> อย่าซิ่งอย่าซิ่งให้มันมากแล้ว
ก็เดี๋ยวมาดูรถกันว่าที่ผมจอดไว้อยู่เกือบห้าเดือนนะ
ห้าแหละไม่เกือบอ่ะ
เออห้าเดือนเลยแหละ เนี่ยก็มาถึงแล้ว
โอ้โห หรือว่าบ้านใครไปทำลายวินเทจไว้ให้อ่ะ
เนี่ย <laughs> ปล่อยไว้ห้าเดือนนะบ้านแบบ โอ้โหหญ้าเลื้อยเข้าไปเลยนะสภาพ
เอายาเรือไปขึ้นมิร่าแล้วนะ
เออ
เอาสิลงสิ
เดี๋ยวปลด
นู่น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 กระเป๋าคนละอัน
เดี๋ยวปลดล็อกก่อนนะครับ
ปลดล็อกประตูรีโมทก่อนแล้วก็ไปไขด้วยเรา save save ไปหลายชั้นนะเป็นห่วงลูก
อืม อ่ะ ปลดล็อกประตูบ้านก่อนเพราะผมติดสัญญาณกันรีโมทไอ้กันขโมยไว้นะ
กุญแจนะ
อ่ะ หากุญแจแป๊บหนึ่ง
นู่นนู่นนู่น
แจเยอะแยะ
<laughs> หลายชั้นอยู่นะกว่าจะเข้าในบ้านได้เนี่ยโอ
โอ้มันห้ลายหลายพวงผมล็อกหลายชั้นมาก
เยอะจัด
ไป
ไป
เดี๋ยวผมดับรถก่อนแล้วกัน อ่ะโอเค
ปึ๊บ ตามไปถ่ายตามไปเลย
นะ สภาพ ดูเถาวัลย์เลื้อยเข้าบ้านเลย
เออ โอ้โหใครไปทำลายวินเทจให้ประตูบ้านอย่างนั้นนะ
<laughs> เนี่ย คันนี้เป็นหนูมิ้นนะครับผม หนูมิ้นคันนี้ก็จอด ฝุ่นเกาะเชีย นะ แต่สภาพทรงเขาสวยนะ ฝุ่นเกาะนิดนึง
แม็กด้วยให้เกียรติแม็กด้วย
นะแม็ก ที อี ขอบสิบสาม
ให้เกียรติล้อแม็กด้วย โอ้ทำไมฝุ่นเกาะลูกขนาดนี้เลย
ก็เยอะมาก
เถาวัลย์เลื้อยเข้าไปแล้วเนี่ย
นะ
เถาวัลย์คือเลื้อยเข้าไป ห้องเครื่องแล้วมั้ง
ครับอันนี้ก็เป็นหนูแดงจอดคลุมผ้าไว้อย่างดีคันนี้ อ่า ไปงี้ก่อน ไปเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาติดรถดูว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผม
ไปขายบ้านก่อน
อ่าเดี๋ยวผมเข้าบ้านก่อนนิดนึง คันนี้ก็เป็นรถคันแรกของผมเลยนะครับก็เป็นมิร่ามิ้นผมเรียกว่าหนูฟ้านะครับผมคันนี้ผมก็ได้ทำการวางเครื่อง แล้วก็ชุดมงชุดแม็กผมเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะโช้คช่วงล่างทุกอย่าง คือทำไว้แบบคือเป็นรถที่พร้อมใช้มากเลยนะ
อืม ต้องเท้าความก่อนว่าคันนี้ซื้อมาตั้งแต่ยังไม่รู้มิร่าคืออะไรเลย
อ่า ยัง ก็เหมือนทุกคนอะที่เริ่มเล่นรถมิร่านะฮะ
ไม่ทุกคนยังได้รู้จากช่องเราก่อน
เออใช่
เราไม่ได้รู้จากช่องใครเลย ขี่ขับรถผ่านไปเอ้ย
คือ ไปขับรถผ่านไปไปเจอรถอะไรทำไมมันเล็กจังน่ารัก
เออ
ก็ซื้อเลยเดี๋ยวนั้น ไม่ได้คิดไม่ได้อะไร
หกหมื่นเก้า
เออซื้อ
หกหมื่นเก้าพอวันรุ่งขึ้นจอด
สตาร์ทไม่ติด <laughs>
<laughs>
สตาร์ทไม่ติด
ตามช่างมา
อ่าตามช่างมาช่างบอกเปลี่ยนแบต
อ่า
อ่าเปลี่ยนแบตก็เปลี่ยน เช้าวันรุ่งขึ้นมา
ไม่ติด
ไม่ติด
<laughs>
อะไรวะ
ซ่อม ซ่อมอยู่สี่วันติดอ่ะ
เออซ่อมแบบรายวันอะจนจนซ่อมไม่ไหวแล้วนะฮะ
เออ เออ
ก็เลยทำการเปลี่ยนเครื่องใหม่เลย
อ่า
นะยกเครื่องใหม่ขึ้นมา ก็ตั้งแต่นั้นวันนั้นมาที่เราตัดสินใจเปลี่ยนเครื่องนะฮะก็ไม่มีการซ่อมเกิดขึ้นเลยนะฮะ
อ่า ตอนนั้นเปลี่ยนไปเท่าไหร่ห้าหมื่นห้าพัน
หมดหมดไปห้าหมื่นห้าพันบาท
เออ
นะ ก็ เดี๋ยวมาดูว่ารถคันนี้จอดมาห้าเดือนอ่ะจะติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมขอเปิดฝากระโปรงก่อน นะแต่ฝุ่นคือเดี๋ยวผมจะทำการล้างบ้านก่อนเดี๋ยวก็เอารถมาล้างนะครับ
<laughs>
อ่า
โอ้โห ฝุ่นเยอะมากอ่ะ โอ้ย ไอ้ที่หุ้มตู้ก็ยุ่ยแล้ว
นะฮะ เปิดดูเครื่องก่อนเดี๋ยวเคาะเคาะเคาะก่อน
<laughs> เดี๋ยวคนถ่ายก็ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อะไร
ตกใจ <laughs> ตกใจไอ้ตัวนั้นน่ะ
เออ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เนี่ยดูเอาแล้วกันนะฮะ
อุ้ย
หญ้าหญ้าขึ้นน่ะ
ตก <laughs>
จอดจนหญ้าขึ้นนะฮะ
ตกใจนึกว่างูเขียว
เนี่ยยอดอะไรมาวะเนี่ยโอ้โห
โอ้
ไม่มีที่จะขึ้นแล้วอ่ะ มันเลื้อยเข้าบ้านไง
มันเลื้อยมาจากข้างล่างอ่ะ
โอ้โห ใช่เดี๋ยวผมขอดึงออกมันออกมาก่อน
<laughs> ใช้เซ็นเซอร์ด้วย เซ็นเซอร์ด้วย
เดี๋ยวดึง
โอ้ย แต่
ดึงจากข้างล่างนะฮะ
แต่เครื่องไม่มีปัญหานะจ๊ะ ดูก่อน ดูก่อน
โอ้เครื่องใหม่เครื่องใหม่
นี่
นะ
นี่ อันนี้เครื่องอะไรครับ
เครื่อง อี เอฟ เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เจบี
อะไร
เครื่อง เจ บี เจ แอล นะฮะ สี่สูบเทอร์โบนะครับผมเป็น แต่เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะคันนี้เพราะผมชอบเกียร์ธรรมดานะ อ่ะเดี๋ยวมาพูดทิ้งท้ายว่าไม่ได้ทิ้งท้ายนะคันนี้ผมขายนะ ก่อนจะใครจะตัดสินใจในในการซื้อนะฮะ ก็ดูคลิปนี้ไปประกอบการตัดสินใจเลยโอ้โหหม้อนงหม้อน้ำ นะ นี่ นะสงสัยผมต้องล้างหม้อน้ำซะหน่อยนะ
อืม
ตะกันเต็มเลย
อืม
เดี๋ยวทำอะไรให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมาล้าง
อืม
นะ โอเคเดี๋ยวยกแบต
เฉพาะเฉพาะชุดแม็กนี่ตอนนั้นหมื่นห้านะ
แบต ใช่ครับผม
แม็กไม่รวมยางนะฟังดีๆก่อน
ใช่
หมื่นหมื่นห้า
อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธี การประกอบก่อนเธอ เธอ นะต้องมาดูว่ารถเราจอดนานเราต้องถอดแบตไว้นะ อ่ะเอาแบตมาใส่ โอ้โห
สดๆไปเลยนะ
สดๆเลยครับผม
ลุ้นโอ้ยแต่เมื่อกี้ตกใจจริงๆนึกว่างู
โอ้ ตายแล้ว
อะไรอะ
ต้องมีการโมดิฟายเกิดขึ้นแล้ว
ทำไมอะ
ไอหัวแบตตัวนี้มันใหญ่
อ้าว
เดี๋ยวผมขอ
ก็เอาคันแดงมาใส่ดิ
คันแดง
เออ
คันแดงมีแบตที่ไหนเรา ถอดหรือเปล่าวะ
เออ
ใช่ปะ
คันแดงมีแบตสิ
เอาเอาไว้นั่นแหละแบตคันแดงเดี๋ยวทำคันนี้แป๊บนึง
เอา <laughs>
นะ
ทำได้ใช่ไหมเนี่ย
ทำได้ นี่ฮะก็ได้แล้วเนี่ย
แล้วอย่าให้หายด้วยนะนะเก็บไว้ด้วยค่ะ อ่าเก็บไว้เลยค่ะอ่า ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย
สายสั้น
สายก็ทำมาเนาะ
สายสั้นมาพี่น้อง
อ่ะแล้วปกติมันใส่กับแบตตัวไหนอะ
แบตมันอีกตัวหนึ่งแบตมันหมดไปแล้วตัวนั้นอะ
ก็เอาคันแดงมาสิบอกว่าเอาคันแดงมา
เดี๋ยวไม่เป็นไร อ่ะแต้มไว้ก่อนขอให้รถติดก็พอ
โอ้ยมันจะเด้งออกมาใส่หน้าคนไทยปะเนี่ย <laughs> กลัวดิกุญแจรถ
เจอรถอยู่นี่
อ่า โอ้โห โอ้โห ทีเดียวติดเลยครับ
อ่ะติดอยู่
สุดยอดครับ
เนี่ยฮะ รถมันจอดนานอะ จอดนานมากๆเดี๋ยวรอให้มันวอร์มเครื่องนิดนึงนะครับผมนะฮะ
ไปคันนู้นไหม
อ่ะเดี๋ยวลองคันแดงดู
เพราะว่าแบตมันมีอยู่นะเพิ่งซื้อคันแดง นี่นี่เอ้ย แม็กขอบอะไรครับ
สิบสามครับผม
เออ
โอ้แต่คันแดงนี้มันมีผ้าคลุมไหมคันนี้
อืม อ๋อความแตกต่างของการมีผ้าคลุมกับไม่มีผ้าคลุม
<laughs>
<laughs> ลำเอียงปะเนี่ย พ่อลำเอียงปะน่ะ
ไม่ใช่มันหาซื้อหาซื้อไม่ได้ไง เออก็เลย ไม่ได้คุมไว้ไง โอ้โห
ผึ่งไว้นู่นก่อนผึ่งไว้ราวก่อนเธอ
ต้องเช็คก่อน
เฮ้ยแต่ผ้าคลุมดีอยู่นะ
เออแต่ผ้าคลุมไว้เนี่ยใหม่เลย
โอ้ต้องไปซื้อผ้าคลุมใหม่ซะแล้วเนี่ย
ใช่
อ้าวแบตไม่มี โถชีวิตมิ้นออกไปก่อนละอะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันแดงดูว่าจะติดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปลองดู
ไฟติดแล้วแหละ
อ่ะ
<laughs> อ๋อปีเดียวเหมือนกัน
ไม่น้อยหน้ากัน
<laughs>
<laughs> นะ
ตัวนี้ใช่อันเดียวกับไอ้หนูมิ้นไหมเนี่ย เครื่องอะ
อันนี้เป็น อี เอฟ ครับผม อี เอฟ ดี อี ที นะฮะตัวนี้ จะเป็นเครื่องที่มันตัวใหม่ขึ้นมานิดนึง
ไม่มีผุด้วยจ้า
ครับตัวนี้กระบะแท้ครับผม แท้เลย นะ
สุดยอด
เสียง เสียงก็จะอย่างนี้ครับผมเครื่องสามสูบจะเสียงอย่างนี้แหละ นะ
คนละ feel กับหนูมิ้นนะ
คนคนละ feel กับหนูมิ้นเพราะหนูมิ้นถ้าเครื่องสี่สูบมันจะเดินเรียบกว่า
อ๋อ
นะเสียงมันจะไม่ดัง
เฮ้ยตอนนี้ติดก็พอแล้วดูจากสภาพบ้านก่อน
ใช่
ที่ยากขึ้นหนูมิ้นเมื่อกี้
นะ
ไป
เดี๋ยวผมเอารถ
เดี๋ยวขอเวลาเคลียร์ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเอารถออกไปก่อนนะครับผม
โอ้ยได้ได้แม็กหนูหนูพิงค์แล้ว <laughs> ยืมก่อนได้ไหม
เอาคันนี้ไปใส่ก่อนนะ
เออยืมก่อนได้ไหมอ่ะแล้วคันนี้จะใส่อะไรทีเนี้ย
ฮะ
แล้วคันนี้จะใส่อะไรอ่ะ
เราต้องใส่
<laughs> เอาห้อยไว้ก่อนเนี้ย มาเลย มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอไซค์อ่ะมาเลย มาเลยมาเลย มาเลย มาเลย เห็นไหมโอ้ยสุดยอด มันต้องชิดฝั่งนี้หน่อยปะ
ชิดฝั่งนี้ก็
ฮะ
แค่นี้แหละพอดีแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวดูอีกที
ไป ได้ไหมน่ะ
ได้อยู่
มาอีกมาอีก มาอีก มาอีกเปล่าเดี๋ยวหนูแดงเข้าไม่ได้นะ
ได้อีกใช่ไหม
เออ
คันนี้มันยาวกว่าวะ
เออ มา มาเลย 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 พอพอ ค่อยๆค่อยๆประตูจัง
เดี๋ยวคันนี้จะล้างหม้อน้ำอยู่
อ่า ได้อยู่ไหม
ได้อยู่
เดี๋ยวไอ้แดงเข้ามาก่อนค่อยว่ากัน
อืม
หนูแดงเข้ามา ได้ไหมน่ะหนูแดงอ่ะ
ได้สบาย
มาเลย มาเลย อ่า พอ เอ๊ะ ทำไมเวลาเข้าสามคันแบบนี้มันง่ายอ่ะ
ง่ายแบบเนี้ย
อ่า ไป
แต่คันนี้ไม่ต้องล้างอะไม่
<laughs> เฮ้ย ล้างหน่อยก็ดี
เออ
เจ้ากลับกรุงเทพไม่ใช่หรือ
เออ
เจ้าคันไหนกลับเนี่ย
คันนี้แหละ
ฮะ
เออ
ไม่เชื่อ เพราะหนูมิ้นเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย
เออแต่อันเนี้ย คันนี้ดีสภาพดีเลย
เออ
นะฮะ
หนูมิ้นไม่เห็นเป็นไรเลย
เดี๋ยวนะ ติดเครื่องไว้ก่อน
อ่า เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับผมนะฮะ กลับมาดูไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับ <laughs> คันนี้เขอะสุดนะฮะคันนี้คุมไว้ไม่ไม่เป็นไรนะ
เออ
อ่ะก็มาเช็คสภาพรถไว้สักนิดนึงนะฮะ
ไม่เสียแรงผ้าคลุมอยู่
อ่ะ กระบะคันนี้ก็เป็นกระบะแดง
กระบะแดงอยู่ใน
นะฮะ
อี พี หนึ่ง อันนี้รีวิวไปแล้ว
ใช่อันนี้คันแรกของผมเลยนะครับ
อืมเฮ้ย เฮ้ย
คันแรกที่ทำคลิป
อ๋อ
อ่า
ต้องไล่ไทม์ไลน์รถคันแรก
ส่วน อ่าใช่ใช่ส่วนรถคันแรกคือคันนี้นะครับผม เป็นมิร่ามิ้นนะครับนะ คันนี้ก็ เรียกได้ว่าเป็นลูกรักเลยนะครับเป็นคันที่คันแรกที่พาผม ขี่ขึ้นเหนือล่องใต้ไปไกลสุดก็นครศรีธรรมราชคันนี้เลยนะฮะ
พันพันหนึ่งร้อยแปดสิบโล
ใช่ขี่ไม่มีพักเลยแวะเติมน้ำมันอย่างเดียว
<laughs>
นะฮะ
เออ
ถามว่าเครื่องดีไหมคันนี้
ไม่ต้องถาม
นะเครื่องสุดยอดแล้วนะฮะคุณใครที่สนใจอยากจะแบ่งคันนี้ไปผมแบ่งให้ได้นะฮะ นะส่วนราคายังไงก็โทรมาสอบถามทางเจ้าของรถแล้วกันผมแค่เป็นผู้
ดูแล
<laughs> ดูแลนะฮะ
ใช่
อ่าอีกคนเจ้าของรถอะนะอยู่ข้างหลังคุยกันเอาเองนะฮะ
<laughs> ใช่ เพราะว่ารถคันนี้ทำมาดีถามว่าบางคนอ่ะมีมีเคยมาถามอยู่ เราก็จะแบ่งให้เขาบอกราคาสูงสูงก็สูงก็ผ่านค่ะ
ครับ อ่ะ
แค่นั้นเอง เพราะว่ารถเราทำมาจบแล้วไงเรารู้สิ
ไหนๆใช่
เราจะ
อันนี้ล้างล้างมาแล้วก็ดูสวยงามทีเดียวครับผมสีภายนอกไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะใครพอใจอย่างนี้ก็ขี่อย่างนี้แหละ
เออ
มันก็
นี่แล้วมาดูก่อน ใครว่าใครว่าไอ้มิร่ามิ้นไม่แข็งมา มีหลักฐาน
นะ อันนี้รอยมอไซค์ชนนะ เนี่ย รถเราไม่เป็นไรนะ
ชน ชนดังปั้ง
เพราะมันเป็นเหล็กไงตัวเนี้ย
เออ
นะ
นี่ ยุบ <laughs> ยุบแค่เนี้ย
นะตำหนิก็มีแค่ยุบตรงนี้แต่ไม่เป็นไรก็ตีออกมาได้
เออ ใช่
นะ ส่วนแม็กก็แม็กสิบสาม
เนี่ยมันทีเด็ดเลยนะ
นะ ตัวนี้เป็นแม็กสายแบบสายซิ่งเลยนะฮะ
อ่ะ
แม็กสวยงามภายในมาดูภายในก่อน อ่าเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าได้คนเดียว
แคบนิดนึง
<laughs> เนื่องด้วย อ่ะ
นะฮะ
อ่ะ ถ่าย
ภายในคอนโซลเป็นของมิร่ามิ้นนะฮะเรือนไมล์เป็นตัวนอกครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นปลด อันนี้เขาเรียกว่าปลดล็อกร้อยสี่นะฮะนี่นะมีของแต่งด้วยนะคันนี้ปลดล็อกร้อยสี่ไมล์เป็นของ l สองร้อย หัวเกียร์เป็น
ทำความเร็วสูงสุดมาที่เท่าไหร่
หัวเกียร์เป็นไม้นะฮะความเร็วสูงสุดคันนี้ทำไว้เนี่ยไมล์มีร้อยสี่นะแต่วิ่งเลยมานี่เลยนะฮะผมว่าน่าจะมีร้อยหกร้อยเจ็ดได้นะ
<laughs> ความร้อนเป็นยังไงเล่า
ความร้อนก็ปกติดีครับผมไม่มีปัญหา ภายในนับว่าพอใช้ได้นะฮะพอใช้ได้นะรถผมใช้เองนะครับผมก็เนี่ยฮะตามภาษาภายในมันมิ้นเดิมๆเลยเบาะผมไม่ได้เปลี่ยนนะผมขี่เดิมๆนะฮะก็มีขาดรูโน้นขาดนะภายในเก็บหน่อยนึงก็ดูดีใช้งานได้ครับผมไม่มีปัญหาคอนโซลมีเก๊ะด้วยนะเนี่ยมีเก๊ะตัวนี้ด้วยไว้เก็บของนะครับผมวิทยุใช้ได้นะฮะต้องไปต่อลำโพงแต่เครื่องเสียงใช้ได้ต้องไปต่อลำโพงเลยนะครับอ่ะโอเคนะผ่านไปเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ตัวเต็มกันบ้างนะเมื่อเช้าแค่แบบออเดิร์ฟ
ดูสภาพแบบตอนต้นคลิปเนาะฝุ่นเกาะนะ
ใช่อันนี้ต้องบอกได้คำเดียวว่าสวย
มีจมูกด้วยนะอย่างเท่อะอ่ะ
นี่เครื่องยนต์ทีเด็ดอยู่ที่เครื่องยนต์ครับผมเครื่องยนต์ทุกอย่างวางใหม่นะฮะแล้วผมก็แจ้งลงเล่มไว้หมดแล้วนะตัวนี้นะฮะพร้อมใช้งานใครมีตังมาคันนี้เป็นคันที่ขับมันที่สุดในบ้านนี้แล้วนะ
อ่า
ขับสนุกที่สุดเพราะว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วมันก็แรงด้วยได้เครื่องที่สมบูรณ์มานะ
อืม
อ่าเรื่องเครื่องไม่ไม่มีปัญหานะฮะส่วนใครที่ได้ไปผมจะเก็บปั๊มลมให้ปั๊มลมตอนนี้มันซึมอยู่นะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลย
อืม
ถ้าใครจะเอานะ
เออ เอา เอาจริงๆค่อยโทรนะ
อ่ะนะครับ
<laughs> เอา เอาเล่นๆไม่ต้องโทรนะ
อันนี้ ไม่ใช่อะไรมันมันมีหลายคันแล้วผมดูแลไม่ไหวนะ
อืม ดูดิ
นะผมขายคันนี้เพื่อที่ผมจะไปต่อยอดอีกคันนะฮะ
<laughs> ใช่ อย่าลืมว่าจอดอยู่อีกสองคันนะ
อ่า
เออ
เนี่ยคันนี้มาก็อันนี้ซื้อผ้าคลุมมาไว้แล้วไว้คลุม ไว้คุม l สองร้อย
อ่า
นะรถผมจะเอาคันนี้กลับกรุงเทพนะครับผม
อ๋อเปลี่ยนไปใช้มั่งใช่ไหม
นะ เปลี่ยนกลับกรุงเทพส่วนใครที่สนใจอยากดูรถนะครับผมก็มาดูได้ที่ระยองนะฮะ มาถึงระยองก็โทรหาผมแล้วกันโทรนัดกับผมอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ
อืม อืม
อ่าเพื่อที่เราจะได้มี
แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย
อ่ากดติดตามด้วยที่สำคัญนะเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
อ่า
ใครมีความรู้แบ่งปันประสบการณ์ก็มาแชร์กันได้นะครับผมนะผมก็
อืม
ทำเกี่ยวกับมิร่าเนี่ยผมก็แค่คนเล่นนะ
เออหรือใครอยากอยากจะแบบรีวิวรีวิวการใช้งานรถตัวเองอ่ะที่ไม่ไม่ที่ไม่ได้ขายอ่ะ
แค่ อ่า
ก็ทักเรามาได้
ใช่
ว่าเออเนี่ยช่วยมารีวิวรถตัวเองรถว่าเนี่ย
เออ ใช่ใครอยากออกช่องก็ทักมาได้
เอออยู่ละแวกใกล้เคียงเราไปอยู่แล้ว
<laughs> เรามา เรามานั่งคุยกันนะเออ
เออ
ทำไมคนถึงชอบเล่นรถมิร่านะครับผม แต่ผมว่าในระยองก็มีหลายคันอยู่นะแต่ผมเวลาไม่เยอะไง
ที่เออ ใช่
มาแป๊บๆเดี๋ยวผมก็กลับอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็ต้องมี ถ่ายงานอีกเพราะผมไม่ได้ทำช่องช่องเดียวผมมีสองช่องไง
ใช่ <laughs> อย่าลืมมีสองช่องนะตอนเนี้ยวุ่นวายไปหมดเลย
เออ ครับผมก็ยังไม่เกิดสักช่องเลยนะก็ทำทำไปครับผมนะฮะ
เออ ทำใจรักไง
เออ
โอเค
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มิร่าพาตะลุยขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ